สวัสดีครับ มาดูข้าวว่าอีกประมาณกี่วัน จะได้เกี่ยว มาชมดู จะปิดนะวันไหน สมควรปิด ถ้ามีน้ำมันก็เกี่ยวยากครับ เพราะไม่ได้ใช้รถครับ ใช้มือ ใช้มือเกี่ยว ใช้รถไม่ไหวครับ ใช้มือเกี่ยวเอา แต่ก็ล้ม ข้าวรอปลาซิวครับนี่ ข้าวรอปลาซิว อยู่ประมาณกี่วันจะได้เกี่ยว กำลังใส่เม่า กำลังพอเม่า กำลังเริ่มถอก เริ่มใส่เม่า ใส่น้ำนม พูดง่ายๆคือกำลังใส่น้ำนมก็มีครับ ว่าใส่เม่าใส่เม่าพูดไม่รู้เรื่องเลย อู้ เสียงอะไรดังกอกๆเสียงน้ำอะไรดังกอกๆอู้ดีเหมือนกัน <laughs> เปิดอัตโนมัติ นามีร่มไม้ ทำไร่นาสวนผสมมันก็เป็นอย่างนี้ครับ มันก็รั่วซึมตามรากของมัน รากมันตายมันผุมันก็รั่ว เพราะว่าเพราะว่าเป็น ไร่นาสวนผสม ไร่นาสวนผสม แต่ทีเกินไปครับ ทีเกินไปก็ไม่ดีครับ รวงมันเล็ก <laughs> ทีเกินไปก็รวงเล็ก อีกประมาณอาทิตย์อาทิตย์หรือสองอาทิตย์ จะพอเกี่ยว มีแต่รูเปิดอัตโนมัติครับ <laughs> ไม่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 ทนอัดเลย เพราะว่าเปิดอัตโนมัติเกือบทุกงาน เปิดอัตโนมัติเกือบทุกงานเลย ประมาณกี่วันจะได้เกี่ยว ประมาณหนึ่งอาทิตย์อาทิตย์กว่า คงเกี่ยวได้ครับ ปลูกทีเกินไปก็ไม่ดีรวงเล็กครับ เป็นข้อข้ามาก้า <laughs> เป็นข้ามาก้า ไร่นาสวนผสม มีทั้งกล้วย ส่วนนี้ เป็นข้าวสนามหลวง ข้าวสนามหลวง ส่วนนี้ เป็นข้าวดอแดง ใช้วิธีปลูก งานล่าสุดครับในปีนี้ กำลังถอก ข้าวอีเตี้ยแดง ข้าวดอแดงอีเตี้ยแดง กำลังขอครับ สูงมากเกินไปมันก็ล้มครับ ขนาดนี้พอดี ข้าวดอแดง ส่วนนี้ข้าวดอแดง ส่วนนี้ข้าวสนามหลวง ข้าวสนามหลวง ข้าวสนามหลวง จบแค่นี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ